สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ นี่ครับ ปิดงานโดยจานวันครับ สุดท้ายแล้ว เสร็จนี่ก็ย้ายกลับสำนักเลยครับ มาแก้คันที่ขาด ย้ายกลับหมดแล้วครับเหลือคันเดียวเจ้า SK 200 YN12 คันสุดท้าย มาแก้งานครับ จานวัน ตัวปิดจ็อบ ปิดจ็อบสวยๆ ย้อนแสงอ่ะ จะขึ้นไปยืนข้างบนครับ ยืนฝั่งถนนย้อนแสง นี่ครับ ปิดจ็อบเสร็จเรียบร้อยครับย้ายกลับสำนัก นี่ พระเอก เป็นพระเอกครับงานนี้ จานวันครับ ย่ำหน่อยครับ ย่ำให้มันแน่นหน่อย โอ้เสียงดังครับ กระหึ่มเลยครับ กับงานกั้นคลอง เพื่อการเกษตร ใช้น้ำรดผลไม้ ทุเรียนครับนี่ครับ ทุเรียน แบบนี้เขาเรียกว่าหางแย้ครับ หางแย้ เจ้าของท่าหัวดูดก็ยืน ให้กำลังใจจานวันอยู่ครับ <laughs> ครับ ย้ำให้แน่นเลยครับ เกิดจาก ฝนตกครับแล้วข้างบน รับน้ำหนักน้ำไม่ไหวครับ มีอีกหน่วยงานหนึ่งมาทำครับ แล้วก็พังของเขามากระแทกของเราเกลี้ยงเลยครับ5 จุดครับของเราพังเกลี้ยงเลย5 จุด ของผมตัวบนไม่พังครับ นี่ บัตรเรียบหน่อยครับ นี่ครับปิดจ็อบครับจบ ก็จะย้ายกลับครับ เหลือคันสุดท้ายแล้วครับ เอามาห้าตัวครับ5 คันแมคโคร แคท2ฮิตาชิ2แล้วก็โกเบ1ครับ5ตัว ตัวสุดท้ายครับปิดจ็อบ กับงานกั้นคลอง น้ำขึ้นจะไหลแล้วครับ เกือบไหลแล้ว เก็บรอยครับ ถอยหลังเก็บรอยหน่อย เพื่อความเรียบร้อย นะครับสัญชาตญาณคนขับแมคโครอาชีพครับ ถอยหลังจะเก็บรอยตัวเองครับ ครับเสร็จแล้วครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ